สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ คลิปนี้อยู่ที่สวนบ้านนะครับสวนบ้านพีพัทยานี่เองนะครับ บรรยากาศเช้าๆนี่ก็ยัง แดดมาเต็มๆนะครับตอนนี้ก็ 8:30 กับจะ 9 โมงแล้วนะครับ ก็เข้าสวนนะครับทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมาปั๊มน้ำบ่อนะครับ มาลงน้ำสระครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยกันแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงคนไทยเป็นห่วงประชาชน นะครับการใช้ชีวิต เศรษฐกิจทุกอย่างนะครับ ไปกับโควิด -19 นะครับ แต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับว่าอย่าท้อแท้นะครับ ให้เปรียบกับว่าประเทศเรานี่ถือว่าโชคดีกว่าที่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยต้องมีวินัยมีระเบียบนะครับก็จะรอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ด้วยความห่วงใยของพีพัทยานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เข้าสวนก็จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเผื่อจะได้เป็นแนวคิดว่าเฮ้ย เมื่อช่วงนี้ หน่วยงานต่างๆโรงแรมโดนปิดคุณจะทำอะไรดีอยู่บ้านนะครับคุณที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ลองมาหันปลูกผักสวนครัวกินอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็อย่างช่วงนี้ก็โรงแรมก็ประกาศปิดกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าว่างงานก็ ลองปลูกผักสวนครัวกินนะครับเพราะว่าผมคิดว่าระยะเวลานี้คงจะไม่ต่ำกว่า3 เดือนขึ้นไปแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ก็ลองดูนะครับ ผมมีแนวคิดนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนผมจะทำเป็นสวนบ้าน เป็นที่พักเป็นอะไรแต่ตอนนี้ก็ชะลอทุกอย่างหมดเลยนะครับ ก็หันมาปลูก ทำพื้นที่ด้านข้างให้เป็นสวนครัวนะครับเดี๋ยวไปพาไปดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เริ่มลงมะละกอลงมะเขือยาวนะครับ อันนี้ตะไคร้หอมแม่ปลูกไว้ให้นะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็คือต้นถั่วพูนะครับทำร้านให้นะครับ กล้วยนะครับแล้วก็ เอาเป็นอิฐบล็อกหรือว่าไปอิฐประสานครับมายกเป็นแปลงผักติดกับรั้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ลองลงทั้งมะเขือยาว นะครับส่วนนี้ก็คือผักขมที่ผมบอกนะครับเด็ดได้กินทุกวันนะครับ นี่มะเขือนะครับนี่ก็ผักขม ตัดทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วตรงนี้ผมลงเอาดิน7ถุงร้อย8ถุงร้อยแล้วแต่นะครับก็เอามาลงนะครับ นี่นะครับนี่ต้นที่เห็นนี่ก็คือต้นหูเสือนะครับ นี่นะครับ ใบกินได้นะครับใบนี้ก็ช่วยทั้ง ในเรื่องของ อะไรดีล่ะ บำรุงเลือดนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับให้น้ำชุ่มคอนะครับลองดูนะครับ นี่คือต้นหูเสือนะครับปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ผมก็มะละกอเนี่ยนะครับมะละกอนะครับ นี่คือดินยังไม่เต็มสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนี่นะครับ พาไปดูต่อนะครับนี่ตะไคร้นี่ก็เดี๋ยวเป็นกอก็ไปขายได้เหมือนกันนะครับตะไคร้นะครับ นี่ครับผมยกเป็นกอมาอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ซื้อดินมาเพิ่มนะครับ300 บาทนะครับก็เดี๋ยวจะลงหน้าดินให้มันเต็มนี่ไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะ เอาอะไรต่างๆมาปลูกนะครับแล้วก็อันนี้คือ ใบเตยนะครับใบเตยก็มีนะครับแล้วก็นี่คือมะตูมแขกนะครับมะตูมซาอุว่างั้นนะครับออกดอกแล้วนะครับ แล้วนี่กะเพรานะครับคุณผู้ชมครับกะเพรานี่คุณมะรุมสอนว่าถ้าโตขนาดนี้แล้วคือ ให้ตัดแล้วมันจะแตก กิ่งก้านสาขานะครับกะเพรานะครับ นี่ยังน้อยไปนะครับนี่พริกเล็กๆก็ออก ผลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะครับ ส่วนนี้คือพริกขี้หนูที่แม่ผมปลูก ผลดกเต็มต้นเลยนะครับนี่นะครับ พริกนะครับ นะ ส่วนกระเจี๊ยบนี่ก็ ผมไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับเดี๋ยวผมลงหน้าดินตรงนู้นเสร็จแล้วผมเอากระเจี๊ยบเนี่ยไปปลูกอีกนะครับให้กระเจี๊ยบขึ้นเยอะๆเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้รดน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็นี่ครับต้น หูเสือนะครับหูเสือผมเห็นคุณยิ่งยง นะฮะก็บอกว่าเต็มหน้าบ้านเขาเลยก็ดีนะครับช่วงนี้ เราดาราก็หันมาทำคลิปกันนะครับผมก็ดูคลิปของคุณยิ่งยงมาเหมือนกันนะครับก็เห็นเอา ใบหูเสือเนี่ย ไปซอยๆแล้วก็ไปทำต้มจืดนะครับเนี่ยผมได้ไอเดียเยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ต้นหูเสือนะครับให้เต็มสวนไปเลยนะครับคุณยิ่งยงขอบคุณมากๆนะครับ นั่นมะเขือยาวครับนั่นนะ ต้นนี้ก็ดกนะครับตัดหลายรอบแล้วนะครับนี่กำลังออกอีกแล้วนะครับ ออกดอก ก็มีนะครับนี่นะครับอยู่ที่เรารดน้ำด้วยนะครับผมโชคดีที่ได้บ่อ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ลง มะกรูดไว้ใช้นะครับ อันนี้ก็ต้นตะขบนะครับ เป็นผลไม้ธรรมชาติเป็นพืชสมุนไพรด้วยเนี่ยผมก็เลี้ยงไว้ให้เขาเจริญเติบโตนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับนี่ก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับผมจะ แปรสภาพให้มันเป็น ที่ปลูกพืชผักสวนครัวกินได้นะครับ ส่วน ท่อที่เหลือจากการทำขุดบ่อนะครับผมก็ เอามาต่อกัน2อันนะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็นี่ลองเช็คน้ำดูนะครับเดี๋ยวผมก็กะว่าจะ เพาะหอยขมไปกินเองนะครับ หอยขมเมื่อก่อนว่าจะลงกุ้งฝอยแต่ก็หาไม่ได้ก็ต้องจะหาหอยขมมาลงดูนะครับ นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้คอยดูดีๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาปลาลองเอาปลา นี่มาลงนะครับ ก็คือเอาปลา คือมันแจง อ๋อปลาพูดเพราะ ปลาคราฟนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ผมยังไม่เปิดน้ำบ่อนะครับถ้าเปิดน้ำบ่อเดี๋ยวเขาจะมาเล่นน้ำนะครับตอนนี้คือเอาอาหารหวานเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดน้ำบ่อลงในสระนะครับ เดี๋ยวเดินไปเปิดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ฮะบ่อผมเป็นบ่อสีชมพูเลยฮะ เน้นสีชมพูครับคุณผู้ชมครับเกิดวันอังคารผมทำฝาปิดด้วยนะครับ นี่ก็ไอเดียของพีพัทยานะครับนี่ครับน้ำบ่อครับก็เยอะนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ผมก็ใช้ระบบดูดปั๊มขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่แท้งตัวอัดนะครับน้ำก็จะได้แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดปั๊มก่อนนะครับ โชว์ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มแท้งแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวตัวนี้จะทำเป็นแปลงพืชผักสวนครัวนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดอันนี้ดีกว่า อันนี้ที่ผมทำระบบน้ำรอบเลยนะครับ1 2 3ไอ้โยย นี่เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู ปลามาเล่นน้ำกันครับ เสียงปั๊มทำงานแล้วนะครับตอนนี้ พอเปิดปุ๊บเดี๋ยวนะครับสักครู่เดี๋ยวก็จะมีปลามาเล่น เดี๋ยวเมื่อกี้ให้อาหารมันลอย กว่าเม็ดอาหารลงไปก่อน นี่นะครับ สักพักเดี๋ยวเขาก็มาเล่นนะครับนั่นแหละฮะเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนบ้านพีพัทยา เจอวิกฤตนี้ก็ต้องชะลอตัวนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสวนหาปลูกผักวันนี้ก็จะเอาดินมาลงให้มันเต็มนะครับ ก็ต้องทำคนเดียวไม่ได้ครับต้องเดี๋ยวชวนลูกชาย คุณภรรยามาช่วยกันตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศช่วงเย็นมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือช่วงเช้า ก็จะมารดน้ำแล้วก็เปิดน้ำเข้าบ่อทุกวันนะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับมันความร้อนมากนะครับน้ำจะลดทุกวันนะครับผมก็ใช้การเปิดน้ำบ่อลงสระทุกวันนะครับ นี่ฮะปลา ลังโมอนายลังโมไตรลังโม อานายนี่คือเป็นภาษาเรียกเขมรบ้านเรานะครับคุณยิ่งยงดูคลิปแล้ว นะครับก็ เอาไปแปลนะครับเขมรสุรินทร์เหมือนกันครับ เอาสุรินทร์แม่มึงแปะแม่มาสบุรีรัมย์บัด นี่ไตรลังโมให้บัดปลาขึ้นมาแล้วครับนะครับ ช่วงนี้ผมก็ทำสติกเกอร์ไลน์นะครับลองเข้าไปดูนะครับชื่อสติกเกอร์ไลน์ว่าพีพัทยานะครับมี3ชุดนะครับ หลวระบอกสัน <laughs> ว่าจะทำให้แจกจ่ายฟรีก็มันมีค่าใช้จ่ายนะครับก็30 บาทนะครับ จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับเป็นภาษาเขมรนะครับ ภาษาเขมรแปลไทยนะครับอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัย วันนี้วันศุกร์นะครับก็ภาษาเขมรก็โสสเดไงโซ โสสเดไงโซโสสเดก็สวัสดีนะครับไงคือวันเสาร์คือวันศุกร์นะครับ นี่นะครับ ปลาเริ่มมากินนะครับ มันตื่นผมแล้วครับ รู้ว่าออกรายการนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนต่อนะครับ นี่ฮะช่วงนี้ก็มะเขือ ยาวก็เริ่มออกดอก เริ่มออกลูกแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ลงไว้หลายจุดเหมือนกันนะครับ แล้วทางมะละกอนะครับ ผมกะว่าคุณผู้ชมมาเยือนถิ่นผมตรงนี้นะครับกางเต็นท์นอนตรงนี้ก็ได้นะครับ โอ้นั่งนิดเดียวเลิงโมวิลมุก <laughs> อันนี้คือผมทำแผงไม้ให้ต้น ตำลึงเขาเกาะ ภรรยาผมเพิ่งเด็ด ยอดตำลึงไป ผัด เมื่อวานเองครับนะครับ นี่ฮะเงาะโรงเรียนก็มีดูความเคลื่อนไหวกันครับ ตอนนี้ก็สูงมาเม็ดกว่าแล้วนะครับ1 เม็ดนะครับเงาะโรงเรียนนะครับนี่เงาะโรงเรียนนะครับ ดูความเจริญเติบโตของฝรั่งนะครับ ตอนนี้ฝรั่งก็ ต้นนี้อร่อยมากๆนะครับภรรยาชอบนะนี่แฝด3เลยนะครับ นี่ฮะหุ้มด้วยถุงพลาสติกนะครับ อย่างนี้ต้องรอต้องเริ่มมาหุ้มแล้วกันแล้วนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวไม่ทันแมลงนะครับ ออกดอกก็ออกไปนะครับเนี่ยนะครับ ลูกนี้ใหญ่มากครับละโปดละโปดสาขาแม่เขาละโปด ถ้าหุ้มอย่างนี้ได้กินแน่นอนครับ นี่ครับ อันนี้ก็นะครับ ลืมเจาะรูหรือเปล่ามีไอ้น้ำ <laughs> นะครับ ต้องเจาะรูด้วยนะครับพลาสติกนะครับ นี่ก็ต้นมังคุดนะฮะราชินีผลไม้ ก็ ยังไม่ตายนะครับ ยังเจริญเติบโตอยู่นะครับ ขนาดแดดร้อนขนาดนี้ยังสู้แดดได้นะครับแต่ผมชอบต้นนี้จังเลยนะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ออกดอกนะครับ คุณผู้ชมทราบก็ลองบอกผมด้วยนะครับ ว่าจะถอนทิ้งยังเสียดายอยู่นะครับ เห็นเขาออกดอกสีเหลืองนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่เห็นดินดินอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยนะครับที่ผมมือชี้ตรงนี้ผมจะ โรยด้วย ซื้อหินคลุกมาวางนะครับ ช่วงนี้ก็เลยหมดงบนะฮะ <laughs> นี่ฮะมะม่วงก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ยังให้มันสุกบนต้นเลยนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือมะม่วงนะครับ เหลืออยู่1ลูก2ลูก และก็4ลูกนะครับ อันนี้เป็นฝาแฝดนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นอะโวคาโดครับ ดูการเจริญเติบโตนะครับ ผมจะถ่ายมาให้มาดูเรื่อยๆนะครับ เริ่มลำต้นเริ่มสูงแล้วนะครับ ได้สักฟุตหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับผมเอาบัวมาลงนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ว่าปลูกบัวปลูกบัวไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ต้นนี้เขาบอกว่ากินกับลาบจะอร่อยมากนะครับ อะไรปลาดุกปลาดุกสักอย่างนะครับ เนี่ยต้นเนี้ยขึ้นเองธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็นั่นก็คือพลูเรียกพลูเหลืองนะครับ ผมกะจะให้มันขึ้น เดี๋ยวทำร้านให้ขึ้นนะครับ ต้นนี้ก็เป็นนะครับ ขอพี่ซีแพรมานะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำร้านให้เขาขึ้นอีกเช่นกันนะครับ นี่ก็คือสำหรับทำน้ำล้นนะครับ เดี๋ยวติดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำให้มันล้นลงมาแล้วก็ลงสระนะครับ ยังพอมีพื้นที่นะครับไว้ทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ นี่คือต้นพยุงนะครับ ออกใบแล้วก็ชื่นใจครับได้ร่มแล้วนะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกกับลูกชายเมื่อวานนะครับ วันที่2 เมษายนเพิ่งลงไปนะครับเอามาลงดินนะครับ แล้วก็นี่คือต้นพยอมนะครับก็เริ่มจะแตก แทงใบออกมาแล้วนะครับนี่นะครับดีใจนะครับคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วที่ไหนได้ก็รอดนะครับนี่นะครับพยอมนะครับ นี่ก็ประดู่แดงนะครับนี่ยังไม่ได้รดน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ก็รอดนะครับ ส่วนนี้จิกน้ำนะครับได้มา1ต้นนะครับ ส่วนอยู่ข้างใต้นะไม่ต้องบอกบรรยายนะครับ <laughs> ตัวปล่อย ลูกออสดำๆนะครับคางคกนะติงกัวภาษาเขมรเขาติงกัว <laughs> คางคกนะฮะ นี่ผมก็ปลูกต้นเล็กๆเลยนะครับพยุงนะครับตอนนี้กำลังแตกใบ นะเจริญเติบโตแล้วก็แสดงว่าแทงรากแล้วนะครับดีใจนะครับวงเวียนต้นไม้ครับตรงนี้นะครับ ต้นใบนี้ผมได้มาจากคุณแม่น้องพลอยนะครับไม่รู้ว่าต้นอะไรจำไม่ได้ ส่วนนี้คือต้นประดู่นะครับก็ได้มาจากแม่น้องพลอยเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศเช้าๆตอน9 โมงนะครับ ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้ยังไม่มีสุกนะครับก็พลาสติกหุ้ม ก็ได้หลายลูกนะฮะไว้กิน เหลือจะกินก็ค่อยไปขายว่ากันไปนะครับ นี่บัวครับ บัวผมปลูกสีม่วงกับสีขาวนะฮะเขาออกดอกนะฮะกำลังแทงออกมาฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ สายๆนั้นก็น่าจะระบาดนะครับบัวนะครับ นี่มะละกอนะครับคุณผู้ชมครับดู ลำต้นของมะละกอนะครับผมทำมะละกอโน้มต้นนะครับเป็นรูปตัว S ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะทำให้ต้นสูงไม่สูงมากนะครับ นะฮะเวลาออกผลก็จะเด็ดได้เลยนะครับรอคุณผู้ชมมา พักแล้วก็เด็ดทำมะละกอตำบักหุ่งนะครับอร่อยอร่อยนะครับไม่ต้องไปซื้อทางท้องตลาดนะครับ ลงเฟื่องฟ้าครับไม้ดอกก็มีนะครับ นะน้ำยังปั๊มน้ำลงสระอยู่เหมือนเดิมนะครับปลาก็มาเล่นนะครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ช่วงนี้นะฮะวิกฤตนะฮะ งานการไม่ได้ทำก็ลองหัน ถ้ามีสวนก็ที่มีป่ารกร้างไงก็มาถากทางแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวกินกันนะครับยังไงพีพัทยานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีนะครับ